สวัสดีแฟนครับช่องพิลมเศร้าช่างอเมเจอร์ มื้อนี้เราสิพามาชม
ประมาณก๊อปปี้คลิปโตแล้ว
เตรียมการวิธีใส่ดอก ครับ network นี่ครับ โอ้ network งามแต่ว่า
ลองมา ฝากช่องอีสานเขียวด้วยครับ
<laughs> ฝากช่องอีสานเขียวแล้วอีกช่องนึงนะครับทีมงานสร้างเฮตุลำโพงอเมเจอร์นี่นะครับ ช่องอีสานเขียว ถึงมี
หาแล้วอยู่ในกินตั้งแต่
หานะอยู่ด้วยกินหาใส่เบ็ดใส่ กบใส่เขียดมีหมดนะครับช่องอีสานเขียว ฝากเนี่ยฝากนะครับฝากแฟนคลับเนี่ย ฝากไปกดติดตามเนี่ย
ไปถูเลยที
นี่เตรียมใส่ network ใส่ดอกนะครับเสียงกลางเดี๋ยวเรามาชมกันครับตั้งแต่ดอกเสียงกลางอาจผู้เขามาใหม่อาจสิว่าท่านได้เห็นนะครับดอกเสียงกลาง นี่ครับ
เนี่ยไปหนึ่งกำลังกินเหล้ากักอยู่นี่ครับ
รูปเอ็มร้อยพร้อมโฆษณาเอ็มร้อย <laughs> วันนี้ประกอบ8ใบก่อนนะครับเพราะว่าตู้
ขายของแล้วพยาบาลเนี่ยเต็มลังหมกกอกที่เราอยู่
สี หมดสต็อกแล้วครับ
แต่
ก็เลยได้เตรียม
เยอะ
ใส่ดอก
ประมาณเต็มถังสีแล้วเนี่ย ตั้งอีกแล้วยังเต็มลัง
นี่ก็วิธีการที่ว่าเขาก่อนเขาสิใส่ดอกนะครับเพราะว่าดอกรุ่นนี้นี่คือที่สร้างเคยเห็นคลิป ก่อน ตุ่มนี่มันเวลามันห่อนมามันสิเด้งครับ เด้งออกแล้วมันก็สิหลุดสายเฮาต่อมาที่นี่ วิธี แก้ปัญหามันครับนี่คือเอา สายมาวัดจีใส่กับหนวดมันเลยครับเนี่ย แล้วเราก็มันหนีบ ใส่กันกับไปขั้วนี้ไว้กับสายคอดนี่นะครับ สายคอดเขามันหนีบใส่กันพันใส่กันแล้วก็ไปหนีบใส่ล็อกกับไปตัวล็อก กับตุ่มมันนะครับ นี่ขั้นตอนนี่เขากำลังสิบัดจี
เนาะของกู
สายใส่นะครับ
มีขันหลอดเหรอ
กันดอก
มาจีไปมีขันหลอดเหรอ
เชียงแรมเนี่ย
เดี๋ยวพวกไหนเอาไว้
แยกไปเชียงแรมไปผู้หนึ่งไปเอาเชียงแรมมาประกอบ
ไม่
ทักไว้เป็นอย่างนั้นนะ
เป็นอย่างนี้กรอบเชียงเหลี่ยมอ่ะ
บอกจะแล้วมันแล้วทันนะ จะไว้นั่งขานะ
เธอ เขาอันบิดฟ้าหลัง
โอ้เขาเห็นมีซอยอยู่นี
มึงมาทันหนวกเมื่อเนี่ยเพราะว่า
่
เดี๋ยวขันดอกเขาเดี๋ยวก็ได้ปิดฝาหลังแล้วมึง
เอาตัดมือ
นี่ครับ 8ใบ ไปชมกันในไกลครับเป็นรุ่นนิโอนะครับ450
ขนาดกูยังไม่ได้รอเดี๋ยว
V2 รถอยู่ข้างหลังผมเด้อคันหนึ่งแก้ขยะไปถึงไม่ได้เอามาทั้งหมดผม เขาเตรียมความพร้อมที่ใส่ดอก
ว่า เรื่องหลักปรับกันเดี๋ยวปรับว่า บอกไง
มีสีสันไม่ค่อยนั่นวะ ฮะ
มึงบอกไง ไหลไป
รวมบ่รวมนะเนี่ยนี่เลย
ที่เป็นทีวี เก็บมาจากไหนหรอวะ
ทั้งมือเสียมากเลย
สายนี้ไม่ได้เสียบบ่
ทั้งพุ่นก็ ประกอบดอก
สายนี้ไม่ได้เสียบเลยหรอกเพื่อนเนี่ย สายนี้ช่อง
ไอ้ ตู้เบียดนะครับทั้งพุ่น สองตู้มื้อนี้สิจัดส่งทั้งร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน แล้วเขาประกอบ ตู้เบียดเขาเอาดอกมาใส่กันกับอะแดปเตอร์ก่อนครับ จะค่อยเอาไปใส่กระตู้ สองใบส่งร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ เอาล็อกแล้วก็ปิ่นขึ้นมาเอากอแกกมาย้ำอีกที่หนึ่งครับด้านหลัง บ่บางทีกล่องก็ดอกใหญ่เถอะวะ เดี๋ยวพอมันย้ำอีกที่หนึ่งให้มันแน่นแล้วเราจะค่อยเอาไปใส่กระตูนะครับ สองใบส่งร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ ส่วนตู้อยู่ทางพี่ครับ โอ้มันเหมือนเนาะ ทางหลังมาเบิ่งดอกเบิ่งทางหน้า นี่ครับ เดี๋ยวไปกลับไปเบิ่งเสียงกลางอีกครับ ส่วน network ผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามาได้ครับสอบถามได้ 0812654449 เบอร์สร้างอ่ะ 0930918347 โอ้บอกไว้บ่เนี่ย ลูกค้าตะกี้ว่า จำเบอร์โทรสร้างนี่สามคนว่าผู้ละสามตัวผู้ละสองตัว จำซอยกันนะบอกไว้บทพนะว่า ลูกค้า
ใช่อะไรบ้างมั้งไม่ใช่เบ็ด เอ้าไม่ใช่เบ็ด
ครับ network ตัวละ1,500ครับ network
ไอ้หนูไปตลาดเมื่อวานไหมเขาได้ดูเขา
ไอ้ 362ครับรุ่นนี้ ใส่กับ เสียงกลางอเมเจอร์เฮานะครับนี่คือรุ่นนี้ แล้วก็สิมีรุ่น2+1ครับ2+1ราคา1,200ครับ1+1ราคา1,100นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ผู้ใดเฮ็ดตู้เองมีปัญหาเรื่องไมค์ นี่คือตัวสำคัญเลยครับอันดับหนึ่งนี่แหละเครื่องเสียงเนี่ย
หรือไม่
ซื้อไมค์ใหม่ก็คือเขา ตู้ออกมันเสียงออกมาบ่ดีมันก็มี network ตัวนี้เข้าไปก็ซอย สองตัวขึ้นไปส่งฟรีครับ สำหรับ network เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ทางนี้บัตรจีให้ ครับหนวดกุ้งเนี่ยนะครับ
เรียบร้อย
แล้วเฮาก็สิบัดจีใส่แบบนี้ครับ เวลาเฮาเอาสายจากคอร์ดมาเฮาก็มา พันใส่กัน พันใส่กันแล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวพักไว้นะครับล็อกไว้ โอ้ยหามึงไง <laughs> มือเดียวเนาะบ่ถนัด นี่ครับเฮาก็จะเข้าไปพักไว้จังซี่ นี่มันก็สิบ่หลุดสิบ่เด้งนะครับเพราะว่าขั้วตัวนี้มันมักเด้งออกมันห่อน เราแก้ปัญหาคือใส่หนวดเข้าไป มันจะบ่ได้เด้งออก แล้วก็ เอามาใส่ในตู้ครับ มืด
ขา
เดี๋ยวพอมาใส่กระตู้ ก็จะเอา network ใส่พร้อมปิดฝาหลังครับ นี่ ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามครับเด้อทั้ง 10,000 กว่าคนแล้วครับตอนนี้เข้ามาติดตามกันหลายๆเพราะทางนี่มี ทุนมีงบได้ไปซื้อกล้องไม้แน่น่ะ <laughs> ซื้อโดยซื้อไม้อยู่ มันมีอันหมู่ไล่สายก็สิเขาทายอยู่เด้อ อันเห็นอันนึงมันมีสายไหมสายมันยาวหมดไหม ไม่ไหม ฝากนะครับช่องยังก็อีสานเขียวเด้อ
อีสานเจียว
ช่องอีสานเขียวครับอีกช่องหนึ่ง
เจอกันหมดแล้วใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดปลาหมดแล้ว
จากทีมงานเฮานะครับ ใส่เบ็ดใส่แหนบใส่หยังมีหมดครับ สายหากินก็มีบวก ผสมผสานกันครับเฮ็ดตู้ลำโพงนี่แหละครับ network สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับ network ก็ มักรุ่นใดเฮ็ด มีตู้รุ่นใดอยู่ นำเจ้าของก็ สอบถามเข้ามาเลย เสียงกลางดอกหนึ่งเสียงแหลมดอกหนึ่งสิก็มีครับใส่1 บวก 1ตัวละ1,100นะครับ เสียงกลางสองเสียงแหลมสองนี่ก็ได้กันครับเพราะว่าที่อยู่ใน network มันก็ สิเป็นเสียงแหลมตัวหนึ่งแต่ว่าเฮาก็ต่ออนุกรมกันเอาครับเสียงแหลม ส่วนเสียงแหลมหัวจรวดเฮาก็กลับขั้วบวกเป็นลบลบเป็นบวกตามที่เคยเฮ็ดคลิปมานะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ